สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft and เตียงนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็พอเริ่มแล้วมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมจะซื้อของก่อนนะ นี่นะครับโอ้โหเหล็กออกโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมจะซื้อขวานก่อนนะ ขวานเหมือนขวาน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อของก่อนของผมต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่แน่อาจจะโดนขโมยเตียงก่อนก็ได้ผมก็ไม่รู้ ไม่มีคนไปปกป้องเตียงเลยเหรอวะ ไม่มีคนซื้อบล็อกไปเลย เดี๋ยวผมค่อยไปปกป้องเตียงด้วย obsidian ก็แล้วกันเอ้ย obsidian ก็แล้วกันนะครับ โอเคโอเค เฮ้ยผมไปปกป้องเตียงก่อนดีกว่ามันคนมันมาเยอะ เออ นี่นะครับ obsidian เข้าไป เออหมดแล้ว เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ ไหน โอ้ เหนื่อยไหมนะ โอ้ทุกคนเรียบร้อยละ โอเคตายครับ อ้าวไม่ตาย เดี๋ยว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  โอ้ย โอเคนะครับผมนะ ผมตอนนี้ผมก็ได้เริ่มอีกตาแล้วนะครับโอเคโอ้ยโอ้ย โอเคผมได้เริ่มอีกตาแล้ว เอ็นนี่มันทะลุได้ปะ ต้นไม้เปล่าวะ อะไรข้างบน อ๋อมันเป็นทอง ทุบได้ปะวะ มาดูเราลองทุบก่อน ทุบดิ ทุบออกไหม ได้ได้ โอเคทุบแต่มันไม่เป็นไรนะครับผมอู้ นี่ โอเค Ender Pearl ไม่เอาเปลือง เดี๋ยวเปลือง ตอนนี้ผมอยู่สีอะไรผมยังไม่รู้สีน้ำเงิน นะนะครับผม ผมจะซื้อขวานก่อน ผมก็จะรีบซื้อบล็อก เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน มันอนาจารทุยไม่ใช่แล้วมัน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 เร็วครับมันเร็วมันเร็ว คือเราจะช้าไม่ได้นะครับผม คือเราช้าปุ๊บนี่เจ๊งเลยนะครับ เราช้าไม่ได้เดี๋ยว นั่นไงมีคนตีไปแล้ว โอเค ที่เหลือค่อยให้เพื่อนปกป้องนะครับ นี่ เฮ้ย จะทุบทำไม เออแล้วแต่เพื่อนนะครับ โอเค ผมจะหอมเงินเอ้ยหอมอันนี้ซื้อ อันนั้นสีเขียวโดนไปแล้วครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวทุกคนทุกคนมันไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยและเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอท้องอีกท้องอีกท้องอีกท้องท้อง ท้องด่วนท้องด่วน โอเคครับ โอเคเดี๋ยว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 ครั้งอีก ประมาณห้าผมจะซื้อเบ็ดตกปลามา อ้าวทำไมโดนวะเฮ้ย เบ็ดตกผม โอ้ย เฮ้ย โอเคตาย ชิบหายละ อืมตายว่ะโอ้โห มาอีกตาหนึ่งนะครับผม โอเค เอ้ยอ๋อเคมเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้ ทำไมคนนี้มีหัวใจสิบสาม อ๋ออ๋อมันเป็น ยานะครับ โอเคนะครับซื้อไป รอจนกว่ามันจะได้กันไกลนะครับผม จนกว่ามันจะได้กันไกล เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกโปรนะครับ คลิปแต่ละคลิปทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่มีการตัดต่อเลยเพราะผมเพราะผมไม่มีแอปตัดต่อยังไม่มีแอปตัดต่อครับ ผมยังไม่มีแอปตัดต่อใครใครแนะนำมาก็แนะนำได้นะครับไม่ว่า เคซื้อหินไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ซื้อซื้อ ซื้อบล็อกไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว ซื้อเกาะก่อน เกาะ ซื้อบล็อก เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ต้องการสิบ สิบบ้าน ไม่ใช่ ต้องการเสื้อผมต้องการเสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เสื้อเร็ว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 เสื้อเสื้อ จะได้แล้วเนี่ย จะได้แล้วโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับวิ่งก่อน อะไรเนี่ยผมปรับเดินก่อนคือจะวิธีต่อบล็อกที่เร็ว ชิป เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย รอกูด้วยดิ ผมจะแคมป์นะผมจะแคมป์ เดี๋ยวผมจะแคมป์เฮ้ย เด็ก โอเคเดี๋ยวผมผมจัดการสีเหลืองก่อน สีเหลืองมันแบบว่า เออเป็นอะไรอ่ะอ๋ออ๋อในที่มือถือผม อ่าเรียบร้อยโดนโดนทีมผมฆ่าตายไปแล้วครับ อุ้ย เตียงเตียง ผมไม่สนละเอาเตียงเตียง นั่นไง ว่าละ อืม เรียบร้อยโอ้ยจะตายจะตายจะตายเออ อ่าเดี๋ยวผมซื้อแอปเปิลทองก่อน เตียงก็โดนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ย โอ้ แต่แต่ที่แคมป์ผมยังอยู่ เดี๋ยวผมขอทองแค่หนึ่งอันก็พอละ เลือดผมไม่พอ เลือดไม่พอ โอเค โอเคนะครับผม แล้วก็กลับไปที่เดิมเช่นเดิมนะครับ แต่ตอนนี้มันมันอันตรายอยู่ไม่ไม่ผมไม่สามารถทำ อะไรได้เลย เอาเอาอะไรวะเนี่ยอัพ โอเคนะครับผมนะผม ตอนนี้ผมได้ผมได้เปลี่ยนโหมดนะครับผมไม่ใช่โหมดเดิมแล้ว โอเคนะครับ นี่นะครับมันจะมีแค่สองคน ซึ่งเราอยู่ เราผมคือ หนึ่งอันนี้คือโหมดหนึ่ง วี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมซึ่ง หินเอ้ยไม่ใช่เหล็กมันออกเร็วมากเลยนะครับ คือหินมันออกโคตรเร็วอะ เออนั่นแหละทุกคนแต่ผมได้ของแถมมาด้วย เดี๋ยวทำให้มันครบยี่สิบนะครับ ผมก็จะโอ้ยผมว่าไม่ได้แล้วเว้ยทำไมมันเร็วจังวะ เดี๋ยวไปไหนแล้วอุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยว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 นะผมว่าผมว่ามันไม่ดีละผมว่ามันไม่ดีละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมผมงงอยู่เลย เฮ้ย แล้วทำไมมึงไม่ทุบเตียงให้มันเสร็จไปเลยล่ะ นั่นไง ไอ้เหี้ยผมว่าโปแน่เลยว่ะ ไอ้ อืม ตายไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอเคแล้วครับผม ผมได้เริ่มตาต่อไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตผมต้อง เหี้ยไปกว่าเดิมแน่เลย <laughs> อืม obsidian ผมไม่มีแล้ว ว่าไงอุลตร้าแมนไหน อ่าไม่สามารถใช้ Ender Pearl ได้ ใช้ไม่ได้จะวางก็ไม่ได้ด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนมากันให้เยอะๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะอัดต่อนะครับ โอเคนะครับคนมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันใช้เน็ตหรือไม่ใช้เน็ตนะแต่อันนี้ผมใช้เน็ตนะ ผมคิดว่ามันมีโฆษณานะครับผมโฆษณาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เออนะครับ เสียงผมเบายังไงก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแก้ไขไหมนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ผมย้อนกลับไปดูคลิปผมคือแบบเสียงโคตรเบาอะ ตอนนี้ผมอัดเกม Free Fire อะเออนั่นแหละ เสียงมันโคตรเบาเลยเดี๋ยวผมจะแก้ไขนะครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ได้ยินไหมเออนั่นแหละ ทุกคน คือนิ้วผมอุดไมค์มันเลยแบบ ได้ยินไม่ชัดไอ้เหี้ย อุ้ย อะไรวะ เอ้ย โดนตลอดเลย เดี๋ยวผมต้องไปแก้แค้น อะไรไม่รู้ ผมต้องไปแก้แค้นด้วย เอ้าเพื่อนไม่มีบล็อกก็ โอ้โห ไม่มีบล็อกอะ เอ้ยผมเห็นแวว ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ โอ้โห โอ้ โอเคนะครับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย